Enemies dropping into the A O.
อืมสวย อืมสวย เต็มหัวเลย พีคหน่อย เออ สวย
Enemies are dropping.
อืม โดนเฉย <laughs> นี่นี่นี่ อื
I'm in.
ม
Practice pays off.
สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Call of Duty WARZONE ครับเพื่อนๆก็ยังอยู่กับปืนใหม่ซีซั่นสี่กันอยู่นะครับ รอบนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Marksman Rifle ในตำนานเลยเนาะกระบอกนี้นะครับ Kar เก้าสิบแปด เค นั่นเองเนาะหรือ เอ เค เอ ก็คือ Sniper Killer นั่นเองเนาะที่มันเป็น Sniper Killer เนี่ยเพราะว่ามันเป็น Marksman Rifle กระบอกเดียวในเกมที่ยิงหัวนัดเดียวล้มนั่นเองนะเพื่อนๆในตอนนี้นะครับก็เลยเป็นที่นิยมมากเนาะมันนิยมตั้งแต่ Modern Warfare สองพันสิบเก้า แล้วเนาะกระบอกนี้นะครับก็นิยมกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเนาะติด top meta อะไรอย่างงี้กันด้วยนะครับส่วนคิดเนี่ยเล่นไม่ทันเนาะก็กลับมาในรอบนี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ใน Modern Warfare สาม เนี่ยก็ใครที่รอคอยปืนกระบอกนี้เนี่ยก็น่าจะสมความรอคอยแล้วนะเพื่อนๆกระบอกนี้นะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูหน้าของแต่งกันว่าคิดจะแต่งกันยังไงนะครับไป โอเคก็มาอยู่กันที่หน้าแต่งปืนนะครับมาดูที่ของแต่งกันคิดจะแต่งไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมาดูกันที่ชิ้นแรกเป็น muzzle นะครับคิดใส่เป็นเก็บเสียงเนาะตัวนี้นะครับ Sonic Suppressor นั่นเองเนาะจะบวกเก็บเสียง Bullet Velocity แล้วก็ระยะ damage นั่นเองนะครับ ของแต่งชิ้นที่สองเปลี่ยนบาเรลด้วยนะครับใส่เป็นตัวที่สามตัวนี้เนาะ Precision Square เจ็ดหกสอง Long Barrel นะคิดไม่รู้คิดอ่านถูกหรือเปล่านะอันนี้นะครับแต่ว่าใส่เป็นตัวที่สามตัวนี้นั่นแหละนะจะบวก Bullet Velocity นะครับแล้วก็ระยะ damage มาอีกทีหนึ่งนะครับ ของแต่งชิ้นที่สามใส่เลเซอร์ด้วยนะครับเพื่อนๆใส่เป็นตัวแรกตัวนี้เนาะ เอส แอล Laser Hawk Laser Light นั่นเองเนาะจะบวก A Blocking Steadiness แล้วก็เอียงปืนยิงเนี่ยกระสุนเกาะกลุ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ Sprint to Fire Speed Aim Down Sight Speed นั่นเองเนาะอยากได้ความคล่องตัวนั่นเองนะครับหลักๆเนาะ ของแต่งชิ้นที่สี่เปลี่ยนท้ายกระสุนด้วยนะครับเพื่อนๆใส่เป็นตัวที่สองตัวนี้เนาะ เจ็ดจุดหกสอง High Gain Round นั่นเองนะครับจะบวก Bullet Velocity แล้วก็ระยะ damage มาอีกทีหนึ่งนะครับ ของแต่งชิ้นสุดท้ายเนาะก็จะเป็น optic นั่นเองเนาะ Marksman Rifle เนี่ยมันไม่มี optic มาให้นะครับเพื่อนๆใส่เป็นตัวนี้เนาะ เอส พี เอ็กซ์ แปดสิบ นั่นเองเนาะเป็นคูณ หกจุดหก นั่นเองเนาะมันมาจากปืน เอส พี เอ็กซ์ แปดสิบ ของ Modern Warfare สอง นั่นแหละเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ scope หรือว่า optic เดิมๆของ Kar เก้าสิบแปด เค เนี่ยก็จะเป็นตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ Lens Color วี สามจุดสี่ Optic นั่นเองเนาะจะเป็นอ่า optic Kar เก้าสิบแปด เค ตรงรุ่นเลยนะครับจะเป็นคูณเจ็ดนั่นเองเนาะก็ชอบแบบไหนก็ลองดูนะครับเพื่อนๆโอเคก็มาอยู่กันที่ข้อดีข้อเสียของเจ้าปืน Kar เก้าสิบแปด เค กันนะเพื่อนๆก็ กระบอกนี้เนี่ยมันเป็นคลาสของ Marksman Rifle เนาะมันมีความคล่องตัวมากกว่าคลาสของอ่า Sniper Rifle อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะแล้วก็มันเป็นกระบอกเดียวในคลาสของ Marksman Rifle เนาะที่ยิงหัวนัดเดียวล้มนั่นเองเนาะก็เป็นข้อดีเต็มๆเลยเนาะกระบอกนี้นะครับส่วนข้อเสียเนี่ยคิดว่ามันมีนิดนึงนะเวลาใส่ scope ซูมไกลๆเนี่ยมันจะเป็น scope ใหญ่ใช่ไหมเวลา reload กระสุนเข้าไปเนี่ยแอนิเมชันมันจะต่างกันนะกับพวก scope ที่เป็นใกล้ๆเนี่ยคูณสามคูณสองอะไรเงี้ยถ้าเป็นใส่คูณ สองจุดห้า เนี่ยมันจะแบบ reload ทีเดียวเต็มเลยเนาะแต่ถ้าเป็นแบบ ใส่ scope ไกลๆแบบนี้มันจะ reload ทีละนัดทีละนัดแบบนี้นะครับก็เป็นข้อเสียนะเพื่อนๆนิดเดียวเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ Kar เก้าสิบแปด เค ของคิดในวันนี้นะครับส่วนเกมที่คิดจะไปเล่นเนี่ยจะเป็น map อ่าล็อกดาวน์นะเพื่อนๆแต่ว่ามันจะเป็น map Rebirth Island นะครับก็คิดไม่เคยเล่นเหมือนกันเนาะก็ลองดูแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า Kar เก้าสิบแปด เค ของคิดในวันนี้เนี่ยจะยิงเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเชิญรับชมในเกมได้เลยไป let's go
Keep them secure to win.
มาครับเพื่อนๆรอบนี้เราจะเป็น
Lethal supplier drop inbound.
sniper อย่าง เดียวนะเกมนี้นะ
Locations marked.
ครับ
Zones are marked on your tac map.
เราจะเป็น พลซุ่มยิงกัน
Get moving.
<laughs> เราจะไม่ใช้ เอส เอ็ม จี นะเกมนี้นะครับ
Enemy soldier incoming.
หลักๆจะใช้ sniper เนาะ
New zones coming online.
เสียดาย บนหอมีคน อ้าว ศพเหรอที่เรายิงอะ
Zones are online.
โอ้ยไม่ตาย หัวนั่นน่ะเมื่อกี้อ่ะ มีคนเห็นเรา ไหนวะ นี่ไง ปัญหามันไม่เจอ <laughs> จะลงก็ไม่ได้ อยู่ไหนวะอยู่บนเรือเหรอ หามันไม่เจออุ๊ยนี่ไง เต็มหน้าเลยมันอะไร มีชีวิตไง นี่นี่นี่ นี่ไง <laughs> เอาไปกิน ไม่โดนมาลุกขึ้นมาเพื่อนมา นี่ไงจัดให้อีกหนึ่งหัว
Enemies dropping into the A O.
อืมสวย
High value zone marked. Secure to earn additional points.
Tá vendo? Practice pays off.
บนหอไม่อยู่แล้วหรอ อืมเสียดายตัวนี้ เกาะมันแตกแล้วอะ เฮ้ย <laughs> ไอ้มันขี้แค้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เจอขี้แค้นโอ้ย เออเกาะไม่มี ใครมันยิงคิดนักหนาวะ อืมไอเด็กขี้แค้นนี่เอง วิ นี่แหละไปกินก่อน อืมสวย ครึ่งแม็กก็ยังพอยิงอยู่ <laughs> อย่ามายุ่งกับเราเราไม่อยากใช้ เอส เอ็ม จี อะไรอย่างนี้เลยอ่ะอยากใช้แต่สไนอ่ะ สวย
High value zone located.
ไปละเจอกัน ไปหาซีซุ่มยิงต่อ ได้อยู่นะครับบนนี้ แต่ว่าไม่ค่อยมี cover ครับ ไกลเกินหรือเปล่าวะเนี่ย มีคนเห็นคิดแล้ว
Zones updating in fifteen seconds.
จากไหนยิง มาไม่รู้นะ ที่ไม่เห็นนะ แต่มีคนเห็นคิดแล้วอะ ยิงโดนนัดนึง <laughs> ยิงไม่โดนเลยเว้ยไม่ได้เล่นนาน
New zones identified.
นี่แน่
Get them locked down.
โอ้ยหน้าขาวโอ้ยโอ้ยวงบีบดีกว่า
Stand by for new zones.
<laughs> ขยับก่อน
New zones online. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
นี่แน่จัดให้หนึ่งหัว วงบีบแล้ว นี่นี่นี่คนลงมาเพิ่ม ไม่ตาย อืมแม่งลงไปก่อน
Enemies dropping into the A O.
เฮ้ย หัวเหรอไม่หัวเหรอเมื่อกี้ นี่แน่อันนี้ไม่ หัว
High value zone identified. Lock it down to earn points faster.
ไม่โดน หืม ไม่หัว <laughs> ชอบอยู่กันจังบนหอเนี้ย นี่แน่ โอ้ไปโดน <laughs> อะไรของคิดวะเนี่ย คนข้างล่าง นี่แน่ <laughs> เผาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งยุ่งกับเรา อ๋อ <laughs> สนได้
Zones have relocated. Get moving. New zones coming online.
คิดว่าล็อก
Enemy soldier incoming.
เออ อย่าไปยุ่งกับเรา เราขออยู่เงียบๆได้ไหม <laughs> คิดว่าไอ้ล็อกดาวน์ไอ้วันเดลคิดว่าวันเด ลสนุกกว่านะ
New zones are ready for capture.
นี่ไง มีคนอยากจะมาหาเรามากๆวันเดลมันมีจุดซุ่มยิงเยอะกว่านี้คิดว่าจุดสูงๆอะไรเงี้ย อ้าวแม่งลงรูแล้วอะไรวะ อืมสวยเต็มหัวเลย อืมไม่โดนสวย <laughs>
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
ให้มันขี้แค้นลงมานักหนาวะเนี่ย โอ้ยตึกข้างๆมี บ้านข้างๆมีครับ โอ้ ยิงไม่โดน โอ้ หน้าสาย เออ ขยันมายุ่งกับเราดีนะ <laughs> เราขออยู่เงียบๆไม่ได้เห
Zone's
รอ
fifteen seconds.
ขอยิงสไนเงียบๆอ่ะ ลงไปก่อนนะเพื่อน ยังอยู่ไหมยังอยู่ยังอยู่ <laughs> นอนนิ่งๆไปก่อนนะเพื่อนนะ ไม่เอากัดลิ้นตายไป
Enemies dropping into the A O.
มันมีชุบหรือเปล่า นี่ไงมันมีชุบจริงๆด้วย <laughs> โอ้ยมันไม่ได้มีแค่ชุบแล้วมันมีเพื่อนด้วย <laughs> ถึงว่ามันไม่กัดลิ้นตายวะ นี่แน่เข้าไปที่หัวไหล่
High value zone identified. Lock it down to earn points faster.
สวย มาแย่งจุดยิงสไนเรา <laughs> หรือเรามาแย่งมันวะ <laughs> ยิงไม่ค่อยโดนเลยเพื่อนๆฝีมือคิดตกเยอะมาก อ๋อยังอยู่ได้ เนี่ยยืนนิ่งๆเอาไปก่อนหัวหนึ่ง ล้มเหรอ ล้มได้ไงวะ ไม่ล้ม อืม เอส เอ็ม จี เก็บงานไง เวลาจะหมดแล้วนี่ ยี่สิบกว่าวิเองครับ อีกสักตัวเนี่ยมา อีกสักตัวมาพีคหน่อย เออ สวย
Enemies are dropping into the area.
เอ
Watch the skies.
อ ตายเลยร้อยกว่าเมตร มามามา วัดซันในกันมาเพื่อนมา ใครลงหลังเราหรือเปล่า โอเค หมดเวลาซะก่อนนะครับ เกมนี้ก็เก็บไปทั้งหมด สิบเก้า คิวนะเพื่อนๆ ก็ก็โอเคนะสำหรับที่เล่นส ไนในเกมนี้
We lost that one, but we'll get those sumbitches next time.
นะครับ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Kar เก้าสิบแปด เค เนาะ Marksman Rifle ที่เป็นกระบอกเดียวเนาะที่ยิงหัวนัดเดียวล้มเนาะใครที่รอคอยอยู่เนี่ยก็สมการรอคอยแล้วนะครับก็จับมาเล่นกันได้เนาะดีแน่นอนเนาะกระบอกนี้นะครับแต่งยังไงก็ดีเนาะกระบอกนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Gas is closing in.
ไม่มีคนเฮ้ย สวย เปิดด้วยสไนเก็บงานด้วย เอส เอ็ม จี เฉียบ เสียงเท้าด้วยครับ อืม โดน ก็แตก ไปลงไหนไกลจังเพื่อน หมด อืม โดนเฉย สองร้อยสามสิบเมตรเลย มีคนลงครับ
Hostile bomb drone is active.
สองตัวหรือเปล่า อืม สองตัวจริง ครับ
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
เสียดาย นี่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  ยิงไม่ทัน <laughs> มันขึ้นมาเก็บงานไงตัวนั้น <laughs> อืม เต็มหัวเลย <laughs> ใครเห็นคิดวะ โอ้ย
About to end.
คนเห็นคิดวะ
Make it count.
มีเสียงเท้าด้วยครับ ข้างล่าง เข้าไปแล้ววะ ไหนมาดูไอ้นี่ดิ นี่นี่นี่ อืม
Tamem, practice pays off.
จัดให้แบบเต็มหัว นี่นี่นี่อีกตัวหนึ่ง สวย มองหาใครอยู่อะเพื่อน
Enemies dropping into the A O.
มีคนลง ไอ้ตัวเดิมว่ะมันลงมาเก็บของตัวเองว่ะ เอาไปก่อนนัดหนึ่งเพื่อน ก็แตกนะ เอามามามารีบเข้าวงมา มามามาวัดตาในไก่ทีมาเพื่อนมา นี่นี่นี่ อ๋อ my god <laughs> โดนมันเอาคืนไง สวย เกือบ โอ้ย ไปเชลิส ใครมันมองคิดวะ ไหนเอ่ย โอ้ย ก็แตก
Four remaining.
นี่นี่เจอเจออีกตัวหนึ่ง
Gas is inbound.
โอ้ my god <laughs> โอ้คิดทำอะไรของคิด
Less than five were still standing.
วะ
That victory's ours next time. The enemy took that one,
<laughs> ขออภัยครับเพื่อนๆ ฝีมือมันตกช่วงนี้ได้ที่สี่มาฝากเก็บไปสิบคิวนะครับ